สวัสดีค่ะ
เออ
วันนี้เราก็จะมาตักบาตรเช้านะคะ
เดือดร้อนเลย
ตักบาตรเช้าร่วมกันค่ะ
อืมเป็นไข้
เป็นไข้เป็นไข้เป็นไข้เลือดออก
ไข้เลือดออก มะเร็ง
ไข้เลือดออก
ข้าวโพด
ตักบาตรเช้าค่ะ
นะคะ ข้าวโพดยัง
พ้นแล้ว ใส่บาตรนำกันเด้อ
<laughs>
ทำบุญนำกันเด้อวัน
ก็แบบ อืม มันไม่ยุงอ่ะ
จิบ
ยุงหายไปอ่ะ
ดูกล้องก่อนดูกล้องเขาถ่ายกล้องให้มันดูมัน
เราใส่บาตรด้วยกันค่ะ
อืม
ถ่ายตามพาไปนั่นนะ ตามพาไปคุณตะวันตกแล้วก็ไปนู่น <laughs> ถ่ายไปคุณตะวันตกแล้วก็ไปนู่นอ้อมไปนู่นไปวัด
โอ้คัน
<laughs> ตามคือติสาน <laughs> ถ่ายเอา เห็นทุกคนทุกคน ยืนใส่บาตร คนตายไปแล้วก็เห็น <laughs> ว่าเยลีนะก็เห็นนะเห็นว่าเยลีใส่บาตร
<laughs>
ให้บุตรถ่ายลงมา
ตักบาตรเช้าค่ะ พระกำลังมา เรารอใส่บาตร
กำลังมารอใส่บาตร
รอใส่บาตรเช้า บรรยากาศยามเช้านะคะ
อากาศดี
คือบรรยากาศยามเช้า เสียงนกเสียงกา
คันขา
นี่เฟซให้อะไร YouTube
YouTube เฟซก็มี YouTube ก็มี
YouTube คือบ่เห็นจักที YouTube กดยังไงบุญ
ต้องกดเข้าไปจำเพาะของมัน
นี่ กดบ่เป็นแล้ว
บรรยากาศยามเช้าเช้า
ยามเช้า
ดูนกปากห่างบินมา
อารมณ์ดี
นกปากห่างบิน หาอาหาร
หากินอาหารเด่นโนปลาหาง
รอบเช้า
หากินอาหารกินหอย น้องเป็ดเนี่ยลองกินน้องเป็ด
ช่วงนี้ก็ลงกินน้องเป็ด
น้ำหลายน้องเป็ด
พระมาแล้ว พระกำลังมา บรรยากาศยามเช้า เช้า เช้า เช้า
มาเร็วๆเร็วๆ
นกปากห่าง บรรยากาศกำลังดี พี่น้อง
อ๋อ
ยามเช้าเช้า ตักบาตรร่วมกันนะคะ ตักบาตรเช้าร่วมกันค่ะ
มาแล้ว
พระมาแล้วค่ะ ตักบาตรเช้าร่วมกันนะคะ
กำลังมา ใส่บาตรนำกันเด้อ
หลวงพ่อมาแล้ว
ต้องขอ โอ้ไอแม่ไปสันไป โอ้วันนี้แกงคิวเขาก็เลยโอ้หรือ
เจ้าบ้านนี่ คือจะพัง
ตีแล้วไปได้อยู่บ่ตีเนาะบ่ได้ยินนี่
เยอะอยากจะยินอยู่
จานดีจ้ะ
จานดี
บอกจานดีแรงเด้อ